เลยเอาขี่เด็กไปขี่มันหรอก
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวเขาชะอางอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากครั้งก่อนนี่มาคนเดียวแล้วมันดู รายละเอียดได้ไม่เยอะนะครับ วันนี้ก็เลย ชวนเพื่อนมาด้วยนะครับ ออกหน้าไป ครับทางขึ้นเนี่ย จะเป็น ข้างหลังพระองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ เนี่ยขึ้นไปตามทาง นิดนึง ก็ มันจะมีทางแยกไป ทางนี้นะครับหินทางซ้าย ครับเดี๋ยวให้ เพื่อนเขาขึ้นออกหน้าไปก่อน ไปดูต้นทางนะครับ <laughs> ทางมันจะเป็นหินแต่ว่าขึ้นไม่ยากนะ ก็ได้ปีนป่ายสนุกดี ฮะ อันนี้ถ้ำ ชะอางทรงเครื่อง ใช่ใช่ที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ย เนี่ยได้ไต่มั่งได้อะไรบ้าง โอเคออกหน้าไปเลย ถ้ามีอะไรร้องบอกด้วยนะจะได้หนีทัน <laughs> กล้องพับครับ เดี๋ยวนะ โอเค ไอตัวจับขากล้องน่าจะไม่ค่อยดีแล้ว กล้องพับบ่อย ซ้ายซ้าย ครับก็ ขึ้นไปทาง ซ้ายมือโอเค อันนี้ดูเหมือนว่าจะมีฝนตกมานิดๆแต่ว่าทางก็ไม่ลื่นนะ ทางขึ้นง่าย นี่ครับเหมือนครั้งที่แล้วขึ้นมาจะเจอต้นไม้ต้นใหญ่ๆไหนลองไปยืนใกล้ต้นไม้หน่อยดิ ใกล้ต้นไม้จะได้ดูขนาด
ทรงเครื่องคืออะไร
ไม่รู้ เริ่มเหนื่อยครับ เนี่ยดูขนาดนะครับขนาดต้นไม้ ต้นยังใหญ่ครับ โอเค
อันนี้ใช่อะไรช้างไหม
ฮะ
ใช่ต้นอะไรช้างไหม
ไม่รู้จักอะไม่รู้จักต้น สุพจน์รู้จักใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูข้างบน นู่นครับ ต้นใหญ่มากสูง แต่ว่าหน้าผายังสูงกว่านะครับ ต้นไม้เนี่ยสูงรู้สึกเหมือนยอดจะด้วนนะ เคย ฮะ ไม่รู้เหมือนกันก็ยังสงสัยอยู่ว่าคือศาลาอะไร
ไม่มี รายละเอียดบอกใช่ไหม
ไม่มี
น่าจะเป็นบ่ออะไรนะสักอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นบ่ออาจจะเป็นที่ หลบภัยอะไรสักอย่าง ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ ตรงนี้เป็นเหมือน ใครเข้ามาสลักอะไรไว้สักอย่าง
คืออะไร ไม่มีรายละเอียดบอก
ฮะ คิดว่าคืออะไร เป็นรอยพระพุทธบาทไหม เป็นไหม
อะไรนะ
เป็นรอยพระพุทธบาทหรือเปล่า
ที่เป็นแค่
อันนี้ก็เป็นเหมือน
สร้างขึ้นมาเฉย
เป็นบ่อน้ำเป็นอะไร เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหมือนเนี่ย ตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆที่วางเทียนวางอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะเป็นลักษณะ
หรือว่าอาจจะเป็นฐาน
เป็นฐานพระหรือเป็นอะไรสักอย่าง
ไม่หรอกที่อาจจะเป็นที่เผาศพอะไรใครสักอย่างเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจนี่นะครับเป็นศาลา แบบนี้ศาลาใหญ่นะ ศาลาใหญ่ อันนี้เป็นโถงถ้ำ เป็นไงบ้างผิดหวังปะ ตามไปดูตามไปดู <laughs> ในแบบสงสัยมาก ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ โถงถ้ำยุบเข้าไปนะแต่ว่ายุบไม่เยอะ
ตันรู
นะรูตัน ตรงนี้เป็นรูตันแต่ทำไมมันยุบอย่างเงี้ยแสดงว่าเมื่อก่อนมันอาจจะมีน้ำมันน่าจะไหลลงซึมได้นะ มีค้างคาวด้วย เนี่ยมันเป็นโถงมาเงี้ยแสดงว่าเมื่อก่อนน้ำน่าจะยุบมาได้ อาจจะให้
น่าจะเป็นเหมือน
ดูด้านบนก่อน นู่นนะครับด้านบน
เป็นทุกอย่าง
อันนู้นเป็นช่องถ้ำที่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหม นู่นน่ะข้างบนน่ะขึ้นไหม
ขึ้นได้เหรอ
ได้ขึ้นไป ไปขึ้นไปนี่แหละขึ้นตามทางนั้นแหละ ก็เดี๋ยวดู
นี่ลานอะไร
ขึ้นไปชมบนหน้าผาไหน
นี่จะเป็นทางไหน
ตรงนั้นเหรอ
เนี่ยลอย ไหลลงมา
ก็ใช่ไงน้ำมันก็หยดลงมาจากข้างบนแหละ อ๋อใช่ใช่ตรงนี้มันก็เป็นหินงอกไง หินงอกหินย้อยไง เดี๋ยวให้ดูเทียบกับขนาดคนก่อน นู่นนะครับหินงอกหินย้อยเทียบกับขนาดคน ตอนนี้คนหายไปแล้ว <laughs> ทางนั้นขึ้นได้ไหมไม่น่าได้ ขึ้นได้เปล่า
แรงห่วงจะดึงลงด้วย
ขึ้นได้ไหม ขึ้น
ปีนต้องปีนไปเยอะอยู่
เหรอมาขึ้นซิ่งนี้ดีกว่าง่ายง่ายกว่า
เป็น หินตายแล้วนะเสียดาย เนี่ย
ก็มันนานมากเลยนานมาก ครับอันนี้เป็นหินย้อยแบบขนาดใหญ่มากครับ นี่ครับเทียบดูกันในแบบของเรา เนี่ยครับ เป็นหินย้อยขนาดใหญ่ ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ใช่เนี่ยใกล้ๆนี่ก็ใช่หมด แต่ว่ามันเป็นหินย้อยที่ตายแล้วเนาะ เขาเรียกหินตายใช่ไหมที่มันไม่งอกแล้วไม่งอกไม่ย้อยแล้ว ใช่ไหม
หินสวรรคตเหรอ
<laughs> โอเค โอ้อันนี้ขนาดร่วงลงมาแล้วเนี่ย ข้างล่างเนี่ย
ตกใจหมดแล้วก็ หมดไปแล้ว
ครับเดี๋ยว เราจะพาขึ้นด้านบน ด้านนู้นนะครับ ไหน
น้ำกัดเซาะใช่ไหม
อันนี้ก็ช่างสงสัยจริง
เราตก
ไหนอ่ะให้ดู
ผลึกตกตะกอนอยู่ป่ะ
ก็น้ำจากข้างบนน่าจะหยดลงมาเปล่า ใช่ไหมว่าไงในแบบ
นี่แหละก็อาจจะเป็น พวกเนาะ
ก็คือน้ำข้างบนมันหยดลงมาแล้วมันก็เลยเซาะ ใช่ไหมมัน
ไม่รู้
น่าจะมี
ถึงกระถางอะไรเลย
โอ้ ครับ ขี้สงสัยซะด้วย นี่ให้ดูแล้วทำไมหินมันเป็นรู นี่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ทั้งนั้นเลยเป็นรูทั้งนั้นเลย อ่ะขึ้นไป
ตรงนี้เหรอ
ฮะ
ขยาย
ขึ้นเหรอ น่าจะเป็นทางซ้ายนะคิดว่า ซ้ายนี่ซ้ายพอคุณซ้าย
ซ้ายทันนะ
ไหนเดี๋ยวดูดิ
ขวาก็ไปได้นะ
ขวาได้ป่ะเออขวาได้ก็ไป
ถ้าใครก็โหนเชือกโรยตัวเอาอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ ใครก็โหนเอาพึ่งเอาโรยตัวเอาอะไร
ไม่รู้อะ
นั่นน่ะเชือกฮะเห็นไหม
อ๋อ
สาเหตุคืออะไร ใครช่างกล้าขนาดนั้น
ไหน ลังนกหรืออะไรป่ะ
เชือกเห็นไหมน่ะ
ครับเผลอแป๊บเดียวในแบบหายไปแล้วครับเดี๋ยวตามหาในแบบกัน ขึ้นได้ไหมทางนู้น จะขึ้นทางนู้นอ่ะ อ๋อครับโอ้ทางนี้ก็มันอลังการนะ
อันนี้ทำไมเหมือนมีใครเข้ามาเอาอิฐมากองไว้คืออะไร
ไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับที่หรือว่าตรงนี้ใช่ไหม เหมือนกับเข้ามาซ้อนเหมือนกับปรับที่เลยนะ แต่ว่านานเหมือนมันนานฮะ
ไม่ใช่เหรอ
นานมาก
คืออะไร
ไม่
เริ่มเหมือนกอง เผาอะไรป่ะเนี่ย
ไม่รู้ คือถ้ำเนี่ยมันเป็นถ้ำโบราณนะ
เหรอ
คือคนสมัยโบราณบางทีเขาอยู่บางทีก็ แบบเป็นที่ เอาศพมาไว้หมายถึงสมัยโบราณนะ
นั่นน่ะนึกสงสัยตรงนู้นไง
นั่นแหละ
ศาลาน่ะ
แต่ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า หมายถึงบริเวณเนี้ยบริเวณถ้ำแถวๆตรงเนี้ย
อันนี้อาจจะเป็นที่ หลุม โทษไม่ได้ว่าอะไรนะอาจจะเป็นที่หลุมฝังศพใครหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้คนโบราณอะไรเงี้ย แล้วทางนี้อ่ะ
แต่จริงๆแล้ว เขาต้องมีรายละเอียดบอกหรือว่ากรมอันนี้เข้ามาถึง
ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแบบชาวบ้านก็ได้มั้ง เราไม่รู้เราก็ได้แต่เดาไง
ขุนสินตายเนี่ย
ทางนี้ช่องนี้ไปดูยัง
ตันกระลันตู
อ๋อเหรออ๋อไปดูมาแล้ว
ใช่
เฮ้ยแต่มันเลี่ยมนะ
ลันตู
ไปดูเนี่ยทางเดินมันเลี่ยม
ลันตู
ไหน ไปฉายเข้าไปดิ
อุ้ยมุดเข้าไปไม่ได้แล้วเหรอขาดอากาศหายใจ
ไม่ใช่ให้มุดให้ดูว่ามันไปได้ไหม
รู ไปฉายให้หน่อย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปใช้โทรศัพท์ไปเลยโทรศัพท์ไม่จำเป็นไม่อยากใช้หรอก
ดูโทรศัพท์นิดนึง ครับ
โทรศัพท์ไม่จำเป็นไม่อยากใช้
ด้วยความสงสัยเป็นไง
ลันตู
<laughs> โอเคไม่ได้นะไม่ได้เอาเราถอยออกมา
ลันตูลันตู
ขอเชิญด้านนู้นครับ ขอเชิญด้านไอ้ทาง เขาเรียกอะไรนะช่อง
แปลเป็นเสียงภาษาไทยให้เขาฟังหน่อยสิ
ก็เนี่ยแปลอยู่แล้วไง ลันตูรูตันเอา จะให้แปลยังไงอีก
เนี่ยแปลกๆนะ
ใช่เนี่ยแล้วพวกตำหินตำอะไรมันก็จะมีแบบ เนี่ยเหมือนคล้ายๆรอยที่เขามาบากๆหรือว่าอะไรไว้เนี่ย คือมันเป็นถ้ำโบราณไงตั้งแต่สมัยโบราณ
เนี่ยแล้วคือแบบนี้อันนี้เป็นเศษขี้ผงขี้อะไร คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
คือผมก็ไม่รู้ไง
เหมือนใครก็มาฝาดกองไว้
ไม่รู้
ผมเป็นคนที่สงสารด้วยนะ
แล้วทางนู้นก็ขึ้นได้นี่ทางด้านนู้นจะขึ้นไหม
ไปดูวิวตรงนู้นไหมอ่ะ
ก็ไปดูวิวก็ขึ้นทางนู้น หรือว่าจะขึ้นทางนี้
เอาทางไหนขึ้นทางไหน
ทางนู้นซ้ายขึ้นได้แต่ว่าทางนี้ไม่แน่ใจต้องขึ้นไปดูทางนู้นก่อนว่ามันไปได้ไหม
ตรงนู้นเคยขึ้นไหม
เคย
มันเป็นหน้าผาชมวิวอะ
ใช่ใช่ มันจะชมวิวได้ ไปดู เว้นระยะนิดนึงเขาจะได้แบบเป็นข้อเปรียบเทียบว่า ขนาดของถ้ำเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเทียบกับขนาดของคนเนี่ย
ขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ได้ ขึ้นซ้ายขึ้นขวาได้หมด
ก็ต่อมาที่ข้างคาวเนี่ย
นั่นแหละไอ้ที่ว่า ไอ้เชือกก็อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ โอ้แต่ เขาขึ้นไปไล่ตั้งแต่ตรงไหนมาก็ไม่รู้เนาะ โอเคไปเลย
เขาตัดขึ้นเลยเขาขึ้นเขาไม่ทำให้เสียงหนักได้ไงวะ
<laughs>
ขึ้นทางนี้ได้เหรอ
ฮะ ได้
ขออนุญาตนะครับ โอ้พามาขึ้นทางนี้ลื่นนะเนี่ย
มารยาทดีซะด้วย
ขออนุญาต
ดูนะครับขนาดของปล่อง เนี่ยเทียบกับคนนะครับ ขึ้นไปดิต่ออีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวตาม โอ้ ไปแบบไม่รอเลย ไม่เห็นใจคนถือกล้องมั่งเลย นี่มาดูตรงนี้ทำไมมันเป็นรูอะ ฮะ เนี่ยหินเป็นรูๆเนี่ยรูพุนๆเนี่ยเพราะอะไรตรงนู้นด้วย เนี่ยครับร่วงแล้วทำไมเป็นรูพุนอย่างเงี้ย
น่าจะร่วงมาจาก ดวงจันทร์อ่ะ
อ๋อ
ดูเงี้ย
นักวิชาการก็สันนิษฐานกันไปนะ
อาจจะอันนี้ตอนนี้อาจจะเป็น หน้าน้ำท่วมสมัยก่อนก็ได้
อ๋อเป็นไปได้ อาจจะอยู่ใต้น้ำนะ
อาจจะเป็นทะเลก็ได้แถวนี้ ใช่ไหมล่ะ
ก็ผมก็ไม่รู้นะวิชาการศึกษามานะนักวิชาการก็ต้องรู้ดิ นักวิชาการขึ้นไปก่อน เดี๋ยวจะได้อาศัย
แล้วนักวิชาการจะจกรูไหนก่อนเนี่ย
อาศัยจับมือ อ่ะ ก็เดี๋ยวสำรวจไปก่อนถ้ามันดีจะได้ตามถ้าไม่ดี
แล้วปกติเคยขึ้นยังอ่ะ
ไม่ดีก็จะได้บ๊ายบาย ตรงเนี้ยเคยก็บอกว่าเคยขึ้นแล้ว
แล้วไปจกรูไหนอ่ะ
ก็แน่รู้ไหนก็จกไปเลย
โอ้โห
ไปแล้วครับ เสร็จแล้วก็
นี่ขึ้นไปทำไม
กล้องพับนะ คือไม่เห็นใจคนถือกล้องมั่งเลย ต้องจับกล้องมือหนึ่งแล้วก็ปีนอีกมือหนึ่ง ตัวเองก็ปีน ตัวเองก็ใช้สองมือ
เดี๋ยวต้องลงไม่ได้
ลงขึ้นได้ขึ้นได้แค่นี้แหละไม่ชันละ ไม่ชันละ มันถึงวิวข้างบนละ
ต้องลงเดี๋ยว
ฮะ
ต้องลง จะลงท่าไหน ไม้ก็มีเกาะ
ลงง่ายกว่าลงง่ายกว่า เชื่อหวยเรื่อง ไอเรื่องขึ้นมาแล้ว
ไอ้เรื่องตัวดีนักล่ะ
ไอเรื่องขึ้นมาแล้ว
แล้วกิ่งไม้ก็มีหนามด้วย
ฮะ เดี๋ยวเราหลอกให้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลอกขึ้นไปก่อนเราก็ไม่เคยขึ้นนะ
ไม่เคยขึ้นดิ
เราก็ไม่เคยขึ้นนะแต่ว่าหลอกให้ขึ้นไปเรื่อยๆ สู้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  นู่นไปเร็วแล้ว <laughs> โอเค เราก็ลุยต่อ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ง่ายกว่า ฮะ เดี๋ยว ก็บอกข้างบนมันสวยไม่เชื่อกัน ทางขึ้นง่ายๆก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวอะไรนะคืออะไรนะ คือ
ภาษาไต้หวันเขาบอก
อ๋อ นี่มาแล้วครับ
ไต้หวันหรือ ญี่ปุ่นอะไรทุกอย่างวันนั้น
โอ้นี่ อันนี้คือจุดชมวิวเป็นหน้าผา
ไหนยังโป๊ะเลย
ในแบบ ชมหน้าผา โอเคนะครับ
เป็นไรรู้ขึ้นที่สูงน่าจะมืดทุกทีเลย
นะ ครับตอนนี้เราก็เนี่ยครับขึ้นมาถึง ด้านบน อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว โอเค เอากล้องพับอีก ไป เดี๋ยว โอเคกล้องพับบ่อย โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้เราให้ชมแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อนะครับ